สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้ หมออีจะพามาชมสวนสวนผักนะคะสวนผักผักสวนครัวในบ้านของพี่เอกที่พี่เอกเขาทำเอาไว้ที่เคยอัดเอาไว้ตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกผิดเอาใหม่ตั้งแต่เดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกตอนนี้เนี่ย พฤศจิกายนแล้วก็เก้าเดือนแล้วนะคะมาดูว่า before ที่เห็นเนี่ยกับ after จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเริ่มจากไปดู before ก่อนนะคะย้อนกลับไปเมื่อเก้าเดือนที่แล้วไปชมก่อนนะคะ
Smiling till my face is aching, loving till my heart is breaking. Look at all the good things we have.
รถตอนเช้าไปตรงนี้ เดี๋ยวไก่รถตอนเช้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
เฮ้ยลงมา ลงมา
เอา เอา
มันมีของกิน
เอา
มันมีของกินไม่ได้ มีมีจุลินทรีย์มีมีของหมักของที่เรากินเหลือแล้วเราโยนเข้าไปเนี่ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่เหมาะกับการพามาแล้ว
<laughs>
มันมีเศษกระดูกมีเศษอะไรอ่ะ แล้วเหม็นด้วยนะ
อ่ะขอถามหน่อย
ถามได้เลยครับ
เริ่มเริ่มโปรเจกต์นี้คืออะไรยังไงคะ
เริ่มโปรเจกต์จาก บ้านเรามันเป็นบ้านใหญ่บ้านที่แบบ บุคลากรเยอะแล้วแบบ ต้องซื้อผักเพื่อในการทำกับข้าวทุกวันผักเล็กผักน้อยทุกอย่างก็คือซื้อหมดไม่ไม่มีที่จะ support ตัวเองได้เลยอ่ะขนาดใบกะเพราอ่ะใบที่ผักสามัญชนที่ ทุกคนต้องมีบ้านนี้ยังไม่ค่อยมีใช่ต้องซื้อพริกก็ซื้อทุกอย่างซื้อหมดแล้วก็เลยคิดว่าเอ๊ะ
ก็ต้องซื้อ แล้วพริกเปลืองมาก
บ้านเราพื้นที่ตั้งเยอะแต่เรื่องเนื่องด้วยที่ไม่ทำเพราะว่าหนึ่งก็คือมันอยู่นอกบ้านแล้วก็มันร้อน และดินก็ไม่ดีดินดินทุนเดิมมันเป็นดินถมดินแข็งไม่มีปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นครับก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราอยู่ว่างๆแล้วเราซื้อ
แต่ก่อนมันเป็นสระ
อืมเราซื้อเราซื้อทุกวันเลยมาตลอดไม่รู้กี่สิบปีแล้วก็เลยน่าจะหาอะไรทำทำให้มันมีประโยชน์บ้างก็เลยลองมา
ใช่ไหม อืมพี่เอก
ดูในอินเทอร์เน็ต
มาอยู่ตรงนี้เหม็นมากเลยนะ
ใช่ก็บอกว่ามันมันมีมันมีของกินมีของกินอยู่แล้วหมามาไม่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 แนะนำให้หมามาแล้ว
เหม็นอะไรเอ่ย
เนี่ยก็ที่หมักเอาไว้ในถังดำเนี่ยครับ
ไหนขอดู
ของคนที่กินเหลือทั้งทั้งหลายทั้งแหล่เมื่อก่อนจะจะขุด
คืออาหาร
เมื่อก่อนจะขุดดินแล้วก็
ฝังไว้
ฝังไว้ใช่ตอนนี้ขุดขึ้นมาใช้งานแล้ว
อืม
อยากดูไหม
มันก็คือไม่ไหวไหม <laughs> มันคือปุ๋ยอะไรปุ๋ยหมัก
อืม หมูหมักจุลินทรีย์เนี่ย
ปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ อันนี้วันที่เท่าไหร่ของการทำงานแล้วคะ
โอ้จำไม่ได้อะวันที่สิบแล้วมั้งครับ
แล้วนี่ขั้นตอนอะไรคะ
ขั้นตอนการกำจัด กำจัดเนี่ยวัชพืชธรรมชาติเอาไปทำเป็น ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก แบบมั่วๆให้มันย่อยสลายอ่ะ
แล้วพวกนี้มาจากไหนอะคะ
มาจาก เมื่อก่อนตรงนี้มันจะมีเป็น ป่ากล้วยเมื่อก่อนที่นี่เป็นป่ากล้วยซึ่งไม่เคยออกลูก
ป่ากล้วย ไม่เคยออกลูกเลย มีแต่ต้นกล้วย
เป็นเพราะว่าดินดินมันไม่มีแร่ธาตุไม่มีคุณสมบัติ
คนนี้มานั่งให้กำลังใจใช่ไหมคะ
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าเจ้าของสวน ใช่ไหมคะแม่มานั่งดูการทำงาน
<laughs> สนุกไหมคะ นี
สนุก สนุก
่ แล้วอันนี้แรงงานคนนี้ทำอะไรคะ
เป็นไงคะ
เก็บก้อนหินค่ะ
ทำไมต้องเก็บคะ
ตาเอกให้เก็บค่ะ
<laughs> ตรงมาก ตรงไปตรงมา
ตาเอกให้เก็บเก็บเก็บเพื่ออะไรไม่รู้
<laughs> เหนื่อยไหมคะ
เก็บเพื่อ
ไม่ค่ะ
เก็บเพื่อห้าม ห้ามทางความเดิน
<laughs>
ฮะ
ห้ามทางความเดิน
อ๋อมัน
โอ๊ยโทษโทษโทษลูก
มันขวางทางเดินเขาบอกมันขวางทางเดิน
ก็คือมันจะแต่ก่อนมันจะอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรง รอบๆรั้ว แล้วมันก็กลายเป็นแบบ กองพะเนินเทินทึก
มะพร้าวมะพร้าว
มันก็ไม่มีประโยชน์เราก็เอามา
มาหลายหลายสิบปี
ค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ดิน
รถรถอะสับเลยสับเลย
หลังบ้าน
ทำไมมะพร้าวเราลูกเล็กจัง
สับกองไว้เลย
ปัวหอยจัง
พบกันอีกวันหนึ่งแล้ว วันนี้ขั้นตอนอะไรคะ
วันนี้เอ้า วันนี้เมื่อวันก่อนที่บอกว่าใส่แต่ปุ๋ยขี้ไก่วันนี้ลองลองซื้อปุ๋ยปุ๋ยวัวอบแห้งมาใส่ดูครับแปลงและกระสอบกระสอบเล็กๆกระสอบละหนึ่งกิโลแล้วก็ใส่น้ำผสมน้ำน้ำหมัก อี เอ็ม ให้มันดินมันย่อยสลายดีให้มันร่วน
อี เอ็ม ที่เขาใส่ขานักโทษเหรอ
ขาย อ่าไม่ใช่อันนั้นมันกำไร อี เอ็ม อุ้ยมด
ทำอะไรคะ
ช่วยกลุยกระเวทเย้ หมอลบใจเลยหมอ
แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร
สวัสดีครับพี่น้องทุกคน
ไม่มีอะไรค่ะ
แต่ว่า
ภาษาอะไรเมื่อกี้บอกก่อน
สวัสดีครับพี่น้องทุกคน
ภาษาเขมรค่ะ
แปลว่า
เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกทีวีเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขามาตามจับนะไม่ไปต่อทะเบียน
จ้าเอ
ไม่ไปต่อทะเบียนแรงงานต่างด้าวแล้ว
๋ พี่เอก
ขอเพียงว่ะ
วันนี้ขั้นตอนอะไรคะ
วันนี้เป็นการบังแดดแล้วก็กันไก่ครับ แบบ ไม่ต้อง ใช้วัสดุอะไรมาก
อ่า
ซื้อสแลนบางๆมาแล้วก็ซื้อท่อพลาสติก มาแล้วก็ซื้อตัวหมุดตัวนี้มา ซื้อ ร้านวัดขายวัสดุแถวบ้านตัวละสิบสามบาท ก็มาตอกลงดินแล้วก็ท่อ พี วี ซี ท่ออันนี้ท่อไฟฟ้าทั่วไป สวมทับเข้าไปเลยแล้วก็ต่อตะข่ายเอามาตะข่ายผูกเชือก อืมอืม
ไหนดูซิสมาชิก สมาชิกสร้าง
นี่ไอ้
สร้างบ้านให้ต้นไม้
อันนั้นนะยกร่วง
สเดย
เธอโคเธอเตรา สมาชิกเธอโคเธอเตรา
สเดย
ทึกกนุยปลานี่ อะไรเงี้ย
ต้องต้องสอนสอนภาษาพื้นบ้านวรรณคำ สอนสอนทุกคนอ่ะสอนผู้ชมอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ครูไก่จะมาสอนขนมว่า
คนคุมงาน สวัสดีค่ะ
ขนม
ใกล้เป็นความจริงแล้วค่ะ เราก็ตอก เสาเข็มค่ะ มีนางงามยืนจับเสาเข็มอยู่ <laughs> มีเทพีทั้งสี่ด้าน <laughs>
ตังบุญเนาะ เนี่ยตังบุญ
Hello สัมภาษณ์หน่อยค่ะ เป็นยังไงเหนื่อยไหมคะ
อันไหนคะ เหงื่อแตก
<laughs> เยี่ยวแตกเหรอ <laughs> บอส
ครับ
บอสใช้งานลูกน้องทำอะไรคะเนี่ย
ใช้กัน ยกของแล้วก็ ถากหญ้าแล้วก็ให้มันแบบพื้นที่รกร้างให้มันดูสะอาดตาครับ
อ๋อ ไหนดูซิลูกน้องเป็นยังไงบ้าง เป็นไงบ้างคะ
ลูกน้องก็เหนื่อยดิ
เหนื่อยไหมคะ
โอ้ยแล้ว
เหนื่อยค่ะ
เอ้ย <laughs> ตกใจหมดเลยสวัสดีค่ะ สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
นู่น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 
คุณไก่ วันนี้ทำอะไรกันคะ
โอ้ยยายไก่ อย่ากบอย่ากบปูหนุ่มเด้อ
วันนี้เล่นดินเล่นทรายค่ะ
ว้าย
เหนื่อยมาก ออกแรงเยอะมากค่ะ
<laughs> ไหนดูซิสมาชิก
ดูสมาชิกเลยค่ะ
โอ้
อย่ากบเดี๋ยวไม่เห็นว่ามีทีวี
จะไปตรงไหน
นู่นไปใส่ดินเลยครับ
ใส่ดินใส่
อืม
ดิน
ดินผสม
ทายทายดอกเจ๊หมอกันทายไม่ได้เรียนมาแล้ว
<laughs>
กลองเท
พี่เอก พี่เอก
ครับผม ไม่ต้องไม่
วันนี้โปรแกรมอะไรคะ
วันนี้เราจะปลูกผักบุ้งกันเป็นผัก ผักสร้างขวัญกำลังใจ
เพราะอะไรคะ
<laughs> เป็นผักที่ไม่ได้คาดหวังว่าแล้วก็เป็นผักที่เขาบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องการปลูกง่าย
อ่า นี่ คนจะปลูกผักบุ้งอยู่นี่เอง วันนี้แม่จะปลูกผักใช่ไหมคะ เอ้ย ผักอะไรคะ ผักบุ้ง โอ้ย งั้นเดี๋ยวเราคอยดูแม่ปลูกผักบุ้งกันนะคะ คุณผู้ชม อ้าว ขั้นตอนนี้อะไรคะเนี่ย
เพาะเมล็ด ผักสลัดของเรา
เพาะเมล็ด
เพาะเมล็ดด้วย พีทมอส
Red Oak Venus Green Oak Royal
ผมหากรรไกรของภูเขา
Red Core Summer
เขา มีดไหม
โอ้
มีอยู่
แล้วดินมันจะได้จะได้ดินจากไหนล่ะพี่เอก อ๋อนี่เหรอ
หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป
อืม
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวมันเยอะเกิน <laughs> แพงต้องใช้อย่างประหยัด มันเป็นสำหรับ เราไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะ เนี่ยพีทมอสสำหรับ
พีทมอส
อืม
วัสดุเพาะเมล็ดและต้นกล้า
อืม
อ๋อ
ก็เพาะในถาดแล้วก็ทำตามวิธีที่เขา
สายอุปกรณ์
ใช่ทำตามวิธีที่เขาบอกเขาจะมีคำหลังหลังซองเมล็ดผักที่เราซื้อมาเขาจะมีบอกว่าให้เพาะไว้กี่วัน นี่ไง หยอด เมล็ดหนึ่งถึงสามเมล็ดต่อหลุม นี่
หนึ่งถึงสามเมล็ด
เราก็ เราก็ความเสี่ยงความเสี่ยงต่ำเราก็ใส่สามไปเลยสี่ได้ <laughs> ถ้าเก๋าก็ใส่หนึ่งก็
สี่เยอะ
ไม่ได้ไม่ได้เรา
คุณยายไม่ช่วยเหรอคะ คุณยายมาช่วยจับเร็ว
เราปลูกครั้งแรกเราต้อง
ช่วยจับดินหน่อยเร็ว
เอาความชัวร์ไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมเทเพิ่มให้ โหแสดงว่ากระสอบหนึ่งนี่
อืม
ใช้หมดถาดหลุมเลยเหรอวะเนี่ย
ตอนนี้ก็เอาดินลงหลุม ครบแล้ว โอ้ยไม่ใช่ดินสิ เรียกว่าอะไรนะพี่เอก
พีทมอส
Peach Moss Peach Moss มอสที่เป็นนักร้องเหรอ มอสปฏิภาณ
เลวไหลจริงๆ
อ๋อ ต่อไปทำอะไรคะ
อ่านอยู่ครับ <laughs> ต่อไปจะฉีกซองแล้ว แล้วก็เอาเมล็ดหยอดเข้าไปในหลุม
ยังพี่เอกยังไม่ได้ไอ้นี่เลย
ไม่ไม่ไม่บางบางเจ้าเขาบอกว่าถ้าฉีดแล้วมันจะแน่น พอดินมันแน่นแล้วมัน
อ๋อ มันไม่ลง
มันไม่ลงใช่ ใส่เมล็ดก่อนแล้วค่อยฉีด
อ๋อ ใส่เมล็ดก่อนแล้วค่อยฉีด
นะแล้วก็หากบกบกบหน่อยนึงครับ
โอเค
ลอง
เอาละใส่เมล็ด เริ่ม หยอดขนมครกเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เหมือนโรยหน้า ผักชีลงไปขนมครก <laughs> ลงเยอะก็เปลือง ต้องลงพอดีพอดี แต่มันควบคุมยากครับ มันเล็ก มั่วเอา บางหลุม บางหลุมก็สองเม็ด บางหลุมก็ห้าเม็ด บางหลุมก็ ไม่มีสักเม็ด <laughs> คิดว่าใส่ไปแล้ว บางที พอละ
อ่าขั้นต่อไป
ขั้นต่อไปก็ รดน้ำเบาๆเดี๋ยวลองดูก่อน นะไม่เห็นมีน้ำเลย
ยังไม่เปิด
เฮ้ยไม่ได้อันนี้ไม่ได้
หัวเสียแล้วมั้ง
ไม่ได้ นั่นแหละ เราจะไล่จาก บนลงล่างหรือว่ายังไงดีเนาะ
ฉีดยังไงล่ะจุ่มจุ่มไปทั่ว
ก็รดน้ำลงไป แล้วเดี๋ยวมันก็จะ กี่วันนะคะ
สามวันครับประมาณสองสามวัน
สามวันก็จะเห็น
เดี๋ยวมันจะเริ่มแตกใบแล้วครับใช่ใช่ใช่
ต้นกล้าขึ้น โอเค งั้นเดี๋ยวสามวันเจอกัน
เย่
งั้นวันนี้
บายบาย
เอาละค่ะ ตอนนี้เมื่อเวลาผ่านไปเก้าเดือน มาดูกันว่า พืชผักสวนครัวของพี่เอกจะเป็นอย่างไร สวนในฝันของพี่เอกจะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของสวนกันก่อนนะคะ อยู่ไหนอะ ตรงนี้ก็เป็นครัว ที่บ้าน โผล่มาจากครัวก็ จะเจอสวนแล้วแอนแอนแอน ว่าแต่ว่า เจ้าของสวนอยู่ไหนอะหาไม่เจอเลยค่ะ พี่เอก นี่ไงเจอแล้วเจ้าของสวน พี่เอกหลังจากเก้าเดือนผ่านไป ผลงานพี่เอกเป็นยังไงบ้างคะ
โรครุงรัง
ว้าย พาชมหน่อยได้ไหม
<laughs> ได้ครับเดี๋ยวขออนุญาต
เริ่มจากตรงไหน
อืม มาจากตรงไหนเนี่ย
มาจากบ้าน
อ๋อทางนี้จะเป็นมุมซ้ายจะเป็นมุมพักฟื้นครับมุมพักฟื้นเพราะว่ามีหลังคา เป็นเป็นมุมร่มๆพักฟื้นเพื่อที่จะเตรียม
อันนี้มันสับปะรดสี
เตรียมขยายหรือว่าเตรียมเปลี่ยนกระถางแล้วก็ไล่ไล่
นี่ต้นหงฟู่ นี่ต้นอะไร นี่มันออกดอกนะเนี่ย
กินกับ กินกับแหนมเนือง
ผักแพรว
ถูกต้อง
อ่า นี่คือ ว้าว
อันนี้อดีตเป็นแปลงของ มะเขือเทศลูกท้อตอนนี้อันนี้มะเขือเทศเพทายนะครับ
อ๋อ แล้วมะเขือเทศลูกท้อไปไหนอ่ะ มันท้อแท้เหรอ
มันมันมันออกลูกจนจนตายหมดแล้ว
ต้นท้อแท้แล้ว
จนลูกหมดแล้วอันนี้เพทาย
เฮ้ย อันนี้เก๋อ่ะ
มันจะคล้ายๆฟักทองนะ
เออ มันคือ
เยอะมาก
หลานฟักทอง อุ้ยนี่เต็มเลยอ่ะ
อืม
อันนี้คือกินได้ใช่ไหมเนี่ย
กินได้ครับ
กินยังไงอ่ะ เอาเข้าปาก
ปลูกให้เพี้ยกิน
เว้ย
<laughs> อันนี้แตงกวา แตงกวาก็ผ่านมาหลายรุ่นแล้ว
แตงกวาแตงกวาแตงกวา
เดี๋ยวขออนุญาตขอนี่ไงนี่ไงนี่
จริงๆแล้วแบบ เรากินมาเยอะมากแล้ว
นี่เริ่มออกแล้ว
<laughs> พี่เอก อ๋อ นู่นนู่นเห็นลูกยาวๆตรงนั้น จริงๆเรากินแทบทุกวันอ่ะ เราเก็บกินแทบทุกวัน
อันนี้ก็พริกอันนี้ก็เป็นบ่อ
พริก
บ่อหมักปุ๋ยบ่อหมักใบไม้อันนี้ก็อดีตอดีตก็จะเป็น
บะหมัก หมักดิน อดีต
อดีตเป็น
อดีตคือบวบ
บวบ แต่ว่าเราปลูกรุ่นใหม่แล้วรุ่นใหม่กำลัง
ต้นไม้กำลังขึ้นมา
กำลัง
พี่เอกทำไมไม่เอาอันที่มันออกอ่ะ
ใช่ เอาไว้อย่างเงี้ยครับให้มันร่มๆกระเจี๊ยบ
อ๋อ ว้าว อุ้ยแต่ก่อนมันเยอะกว่านี้นะพี่เอก
ปลูกทิ้ง ปลูกทิ้งปลูกขว้างแล้วไม่ค่อยได้ดูแลแล้วเพราะว่าได้กินเยอะแล้ว กระเจี๊ยบ ปลูกง่ายครับกระเจี๊ยบปลูกง่าย ดูแลง่ายด้วยรดน้ำอย่างเดียว ดินดี
วนมาทางนี้ เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
ๆสาเก
โอ้ ที่เขาทำเหล้าเหรอ
<laughs> ใช่ใช่ที่ญี่ปุ่นทำเหล้าแต่ว่าของเราเอาเอาลูกมันไปทำเป็นเชื่อม
ใช่ไหม เชื่อม อ๋อ สาเกเชื่อม
อันนี้ก็มะเขือเอ้ยไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ฝรั่ง
ฝรั่ง ฝรั่ง
กิมจู
กิมจ
โปะกับ
ู
อันนี้อะไรกระเจี๊ยบ
กันกระเจี๊ยบ
เพื่อที่จะรดน้ำแล้วให้มันน้ำมันไหล
อืม
อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ฝรั่งแต่เป็นไม่อันนี้เป็นหงเป่าสือ
ฝรั่งกิมจู อ๋อ ฮะ
ลูกแดง
หงปราบเซียน
ไส้แดง หงเป่าสือ
อ๋อ แล้วมันออกลูกเป็นเฟิร์นงี้เหรอ
<laughs> มะเขือพวงอันนี้ก็เก็บหมดแล้วอันนี้ก็ส้มโอส้มโออีอีอนุรักษ์เอาไว้ตั้งแต่สมัยแม่แม่แม่ปลูกในกระถาง <laughs> อายุอายุน่าจะมากกว่าผมนะเนี่ย
<laughs>
มันแคระแกนจนแบบเอามาปลูกลงดินให้อ่ะ อันนี้ก็หงเป่าสือ
หงปราบเซียน
อืมนี่นี่นี่ ผมลงเอาไว้ว่าผมเริ่มเริ่มเอาลงบ่อเมื่อไหร่
มิถุนายน
อืม ส้มโอ ส้มโอ ทับทิมสยามของภาคใต้ มาปลูกอีสานไม่ใช่จะไม่รอด อันนี้ ยานอนหลับ
<laughs> พี่เอกเดี๋ยวโดนตำรวจจับ
อืม อันนี้ กิมจูเหมือนกัน แล้วก็แอบแซมด้วย
ใบบัวบก
ใบบัวบกฮะ
เอาไว้แก้ช้ำใน
ครับ อันนี้ก็เป็นที่หมักปุ๋ย
อ๋อ
นี่ที่หมักปุ๋ยที่หมักหมักเอาไว้ก็จะเป็น
ก็คือว่าพี่เอกไม่ได้ปลูกผัก ปลูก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 สักแต่ว่าปลูก แต่พี่เอกเนี่ยมีการ เอ่อ soil cooking ด้วย ก็คือปรุงดิน เตรียมดินให้สำหรับพืช เตรียมปุ๋ย
นี่ หมักเอง
อันนี้ก็คือหมักปุ๋ย
อันนี้ อันนี้ตั้งแต่พฤษภาคมนั้น พฤษภามีนา
อื ม
มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา
หมักอย่างไร
น่าจะห้าหกเดือนแล้วนี่ไง ก็เอาเศษใบไม้ อู้
โอ้ย นี่มันสวยมากเลยนะ
อุ้ยหล่น เอาเศษใบไม้ เอาปุ๋ยขี้วัว ใส่เข้าไป เอาอะไรใส่เข้าไปแล้วก็ผสมคลุกกัน แล้วก็หมักทิ้งเอาไว้ รดน้ำ รดน้ำสัปดาห์ละครั้ง
อืม
ให้มันแบบ ให้มันไม่แห้งอ่าอ่าอ่า
ให้เกิด fertilization
ยุงเยอะนะ ที่นี่ยุงเยอะนะ
พี่เอกปิดฝาสิ
เปิดไว้ก็ได้ครับไม่เป็นไร
อ่าเหรอ
อันนี้ชะอมก็ซื้อมา ซื้อมากิ่งละยี่สิบบาท แล้วก็มา มา มาปักเข้าใส่
อ๋อ ชะอมเขาปักชำได้เลยเหรอ
อืม ปักแล้วก็
อ๋อเพิ่งรู้
ปลูกประดับไว้เผื่อในอนาคตเอาไว้ลงดินให้มันมียอด นี่ก็ นี่ดง ดงของ นึกชื่อก่อน มะเขือพวง อืม
มะเขือพวงนี้เราก็ได้กินตลอด
มะเขือพวง
เพราะว่าที่บ้านชอบกินตำมะเขือ ตำมะเขือภาษาเขมรว่าอะไรคะ
โบะตรับ
แน่
ปลูกตั้งแต่เป็นเมล็ดเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่เป็นเมล็ดเลย เพาะปลูกเข้าไปในพีสมอส แล้วก็รดน้ำทุกวันเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วก็ได้ต้นกล้ามาแล้วก็มาลงแล้วก็ขยายดินนี่ออกดอกแล้ว
ก็ขยับขยับขึ้นขยับขึ้น ขยับกระถางขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเป็นต้นใหญ่
นี่มะนาวมะนาวมะนาวก็ซื้อกิ่งมา ซื้อกิ่งมาตั้งแต่เล็กๆ แต่ต้นเท่านี้จนนี่ค่อยๆออกดอกแล้ว
เย่
อุ้ยดอกร่วง
โอ้ยล่วง
มือหนัก นี่ก็มะนาว
มาฝั่งนี้
อันนี้ฟักทอง
บักนาว บักอื้อ
ฟักทองไม่ ฟักทองเพิ่งเริ่มปลูกเมื่อก่อนปลูกเป็นฟักเขียว ฟักเขียวได้กินเยอะแล้ว
ได้กินแล้ว
ฟักทอง ฟักทองนี่ก็ดูแลไม่ยากครับ ก็นี่ไงลูก
ไหนลูก อ่า มาแล้วมาแล้ว
ฟักทองก็รดน้ำอย่างเดียว ก็ปรุงดินอยู่ให้เขาให้เขามีที่เลื้อย อันนี้น้ำเต้า
น้ำเต้าปูปลา
ใครจะแทงก็แทงเลย ผมแทงกบ
<laughs>
แทงกบ รู้จักไหมเนี่ย
รู้ น้ำเต้าปูปลา
ไมโลอ่ะเออไม่ใช่ เออ น้ำเต้าปูปลา อันนี้น้ำเต้าปลูกเขานี้เลื้อยให้มันเป็นซุ้มสวยๆ เราก็ ดี ไอ วาย กันเอง ทำกันเอง สามสี่คนกับเจ้าหน้าที่ที่บ้าน อันนี้ก็อนาคต ไม่รู้ว่าจะทำเป็นอะไรดี ก็เดี๋ยว อาจจะปลูกสิ่งที่ชอบครับ
<laughs>
นี่ฟักเขียวย้ายมาปลูกนี่
ชอบมากเลย เพราะว่า เวลา
ไม่ยากเลยก็ปลูก
อืม เดี๋ยวเขาก็จะเลื้อยอย่างนี้ใช่ไหม
เพาะ เพาะเมล็ดให้เขาแล้วก็เลื้อยให้มีให้เขาเลื้อย
เขาเลื้อยเอง
อันนี้ก็มะเขือเทศเพทาย เพทายก็คือมะเขือเทศที่ที่มันเป็นลูกเหมือนฟักทองใช่
เหมือนฟักทอง
มาปลูกตรงนี้ให้มันดูแบบ ให้มันดูมีมิติตรงนี้หน่อยนึง กันแดดกันอะไรได้ในอนาคต อันนี้ก็พริก
พริก เออ เนี่ยวันก่อนเราก็เก็บพริกหนุ่มไปกิน
พริกหยวก อันนี้พริกหยวก
อันนี้พริกหยวก แล้วพริกหนุ่มอยู่ไหนนะ
พริกหนุ่มอยู่ด้านบนครับ
นี่พริกหนุ่ม
เก็บไปหมดแล้วนี่ไปตำน้ำพริก
เก็บไปหมดแล้ววันก่อนตำน้ำพริกหนุ่ม
นี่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 แอบอยู่
อร่อยมาก อุ้ยเนี่ยดูสิงามมาก เลิศ อืม พริกหนุ่มกับพริกหยวกต่างกันยังไงพี่เอก
พริกหนุ่มจะไม่มีความเผ็ดแล้วก็จะยาวแล้วก็มีกลิ่นหอม ส่วนพริกหยวกจะมีความเผ็ดหอมหอม แล้วก็ลูกลูกเขาจะอ้วนๆหน่อย
พริกหนุ่มเนื้อเยอะเนาะ
อ่าเนื้อพริกหยวกจะอ้วน
อันนี้คือกะเพราโหระพา
ๆกะเพราแล้วก็อันนี้ใบแมงลัก
แมงลัก อ๋อโหระพาแมงลัก
อันนี้แอบแอบเอามะเขือไปไปแซมไว้
กั้น
เพื่อที่จะรดน้ำทีเดียวอันนี้ก็มะเขือใช่
ไม่ให้มันผสมพันธุ์กัน
อันนี้มะเขือม่วงมะเขือเปราะม่วง
มะเขือม่วงนี้
อ๋อนี่
ให้ดูผลนี่ไง เนี่ยมะเขือม่วง
นี่ไง ยังเหลืออยู่เนี่ย มีแต่
อันนี้ก็บอกว่ากินอร่อยอ่ะ
แต่วัชพืชก็ไม่ใช่วัชพืช
ศัตรูพืช
ศัตรู เยอะมาก
ศัตรูพืชเยอะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมี
อืม ก็ต้องคอยๆดูแลมัน อืม ทั้งนั้นเลย
อืม อืม ศัตรูพืชคืออะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น
หนอนเพลี้ย
เพลี้ยเลยใช่ไหมคะ
เพลี้ยโดนจนเพลี้ยเลยอันนี้พริก มะกรูด
พริก มะกรูด มะนาว มะพร้าวส้มโอ
ด้านนี้มะเขือเปราะ
ฟักแฟง แตงโมชัยโย
มะเขือเปราะ
โหฮิว มะเขือเปราะ คล้ายๆกับปากเปราะไหมอ่ะ
มะเขือเปราะ ปากเปราะนี่ไม่ได้นะ คนละรูปแบบกัน ปากเปราะพูดมาก <laughs> มะเขือเปราะ
นี่นี่ลูกใหญ่ใหญ่ค่ะ
ไม่รู้อะเก็บ
ใหญ่มาก
เก็บทุกวันครับ เพราะว่าไม่งั้น
กินทุกวัน
ไม่งั้นเดี๋ยว
อย่างที่บอกว่าบ้านเราชอบกินอะไรนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมันไม่ทันแมลง
ชอบกินอะไรคะ
ขี้
ว้าย
<laughs>
โบะตะโบะอะไรคะ
โบทรับ
พี่เอก พี่เอก นี่นี่นี่ นี่
โอ้ยนี่อันอันนี้ดีครับ
อ่ะ จริงเหรอ
เป็น ไม่เป็นไรปล่อยเขาต่อทองเต่าแดง ปล่อยเขาเขากินเขากินแค่ใบเขาไม่ได้ทำร้ายอะไรไอ้พวกที่ทำร้ายก็คือเพลี้ยกับหนอนน่ะ นี่พริกพริกขี้หนู
พริกขี้หนูสว
แล้วก็พริกดาวทองพริกอะไรเยอะแยะ
น พริกดาวทอง มีพริกแดงจินดาไหมอ่ะ
พริกแดงจินดาไม่ได้ปลูกครับ เพราะว่า มันไม่หอมมันมีแต่ความเผ็ด นี่ มะเขือยาว ไหนอะ
นู่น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 
ไหน
นี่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 
ออกไปหลายต้นละ อืมนี่
อ
มะเขือยาว
ื ม
มะเขือม่วง
ผลผลิตเรา ไหนพี่เอก เวลาเห็นลูกมันออกมาแล้วรู้สึกไงบ้างอ่ะ ความรู้สึก
รู้สึก ดีใจแล้วก็อยากให้มันเติบโต ให้มันเติบโตไปจน
ชื่นใจใช่ไหม
เออจนที่มันแบบ
ภูมิใจไหม
เต็มที่ของมันน่ะ แต่บางทีมันก็มีเสียใจบ้างนะ มันก็มีแบบโดนหนอนกินโดนทำลายล้าง โดนนู่นนี่นั่นแบบ
อันนี้มันมันมืดน่ะ
นี่มันทางนี้ อันนี้มะเขือเทศลูกท้อเปลี่ยนใหม่ก็คือเรามีเต็นท์อยู่แล้วใช่ไหม
โอ้
แล้วก็ adapt เลยก็ปลูกในกระถางนี่ปลูกปลูกในในเข่งแล้วก็เอาถุงถุงปุ๋ยเก่าที่เราเคยปลูกปลูกบวบเอาไว้อะแล้วก็เอาดินยังอยู่นะ
อื
แล้วเราก็ทำกระถางขึ้นมาแล้วก็ปลูกเผื่อในอนาคตรากเขาเดินลงไปข้างล่างเขาจะยังมีสารอาหารกินอีกแล้วก็จะออกมา
ม อืม
เป็นตกแต่งได้ด้วย นี่ถั่วพู
อืมเออ นี่นี่นี่อีแบบประทับใจอันนี้มากเลย แล้วเรากินอร่อยมาก ได้กินเยอะมาก
ถั่วพูเต็มเลยอ่ะ
ได้กินแบบจิ้มน้ำพริกกินแทบทุกวันเลยอ่ะ
โอ้ยอยู่ข้างบนเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่
ถั่วพู
เจ๋งอ่ะอันเนี้ย ดีงามดีงาม
แต่ก็ต้องใช้เวลานะถั่วพูว่ากว่ามันจะยืดจะยาวน่าจะสักสี่เดือนนะครับ อันนี้ก็ไม้ไม้ที่ป่วยๆของอี
อืม ไม้ประดับ
<laughs> แล้วก็เอามาเอามารักษาอยู่ที่นี่
<laughs>
อันนี้ก็ถั่วฝักยาวครับ ถั่วพุ่มถั่วพุ่ม
อุ้ย อันนี้ ไหนแล้วไอ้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 เข่งเข่งอย่างเงี้ย มาอย่างไร
ค่ะ มาจาก Lazada
<laughs>
<laughs> อีสั่งมาก็เข่งเท่าไหร่ก็บอกลองบอกคนอื่นที่เขาอยากอยากจะลดต้นทุน บางทีไม่ต้องปลูกในกระถางก็ได้ปลูกในกระถางบางทีมันก็มันไม่ระบายอากาศเนาะอย่างเงี้ย บางทีบางพืชมันต้องการการระบายอากาศอย่างเงี้ย ผมยกอย่างให้ดู เนี่ย เนี่ย เราเราก็ลองฐานลองฐานด้วยเอาเศษใบไม้เศษกาบมะพร้าวก็ได้ลองลองก้นไปก่อน แล้วก็เอาดินที่เราปรุงเอาไว้อะโรยลงไปแล้วก็ปลูกปลูกเขาไว้ แค่นี้เขาก็จะมีออกซิเจน แล้วก็มีธาตุอาหารอยู่นี่ครบ ได้รับน้ำทุกวัน เขาก็จะเดินรากดีแล้วเขาจะออกผลผลิตที่ดีอ่ะ บางทีลองดูเข่งละกี่บาทไม่รู้ว่าอีสั่งมาต้นทุน
สิบกว่าบาทเองสิบสองบาท
เออ ถูกกว่ากระถางอีก สีสันด้วยนะ สวยงามด้วย
<chuckles> ส่วนไอ้เนี่ย
อันนี้เป็นเป็น option ที่เขาเอามากัน
แถมมา
มากันกระแทกของ
ตอนซื้ออีซื้อกระถาง
กระถางจีน
กระถางเซรามิก
อันนี้ก็เป็นมุม
อ่า มุมไม้ประดับ
มุม ด้านนี้ดูอย่าง
อย่าง ปูเล่ ปูเล่
อ๋ออยู่ทางนี้ปูเล่
นี่คือผักกินได้และสวยงาม ปูเล่
ปลูกไปปลูกมาไม่รู้
รู้จักกันไหมคะเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงหรอก
คือ คือภาคเหนือเขาก็จะแบบปลูกกันเป็นทุ่งอ่ะ
อันนี้มะเขือเทศราชินีครับ
โอ้ อันนี้เก็บกินแบบไม่รู้เท่าไหร่แล้วอ่ะ เพราะว่า
อืม อันนี้รุ่นใหม่
เยอะมาก
generation สอง
อืม Gen ทู
จิงจูฉ่าย
จิงจูฉ่ายเอาไว้ทำต้ม
เลือดหมู
เลือดหม
ไม่เคูยเอาไปใช้เลย ตัดทิ้งอย่างเดียวเลย ปลูกปลูกประดับ
<chuckles> นี่ อันเนี้ย อ่ะ คือ
ผักขะแยงใบอีออม
หอมผักขะแยง จากถุงแกงแผงลอยริมทาง
ไว้ตำน้ำพริกก็ได้ ไว้ต้มปลานิลใส่นี่ก็ได้ ต้มปลาดุกใส่ใบนี้ก็ได้
ใส่ใบอีออม
คนภาคอีสานจะชอบกัน
ใช่ค่ะ มันจะทำให้ปลาไม่คาว
อัน นี่ไงบวบ บวบรุ่นใหม่
อ่า